พระคาถาขอลาภพระสีวลี สุดยอดพระคาถาที่ใช้สวดบูชาขอลาภจากพระสีวลี ให้บูชาด้วยธูปเทียนดอกไม้หอม พร้อมด้วยสวดบริกรรมคาถาบทนี้ทุกๆวัน จะทำให้มีโชคมีลาภอยู่เสมอ อุดมสมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์สมบัติ กิจการการงานเจริญรุ่งเรือง ไม่อับไม่จน ทำมาค้าขึ้น ค้าขายร่ำรวย หยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทอง ท่านว่าดีนักแล
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มสวดบริกรรมพระคาถา 7 รอบ สีวลีจะมหาเถโร เทวตานรปูชิโต ปัจจยาทิมหิภวันตุเม ลาเพนะอุตตโม โหติโสระโห ปัจจยาทิมหิมหาลาภัง สทาโสถีภวันตุเม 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 ตามตำราโบราณท่านว่าผู้ใดที่สวดพระคาถาบูชาพระสีวลีทุกค่ำเช้านั้นจะทำให้เกิดสิริมงคลแก่ชีวิตเป็นอย่างยิ่งช่วยให้เจริญด้วยทรัพย์สินเงินทองอุดมสมบูรณ์ด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคมีเทวดาคอยพิทักษ์รักษาปกป้องคุ้มครองมิให้เกิดอุปัทวะอันตรายภัยพิบัติแก่ชีวิตทุกประการ